อะไรในมุมที่เศร้าสร้อยบ้าง
มีค่ะ
เรื่องที่เสียใจมีไหม
<coughs> มีค่ะ
มากที่สุดในชีวิตสักเรื่องหนึ่งไหนลองเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ไม่อยากให้แบบแม่บังคับให้ออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานตอนอายุไม่ถึงอะค่ะ อยากให้เรียนจบถึงมสามก็ได้ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับต้นกล้าแบ่งปันคนต่อไปครับ
หนูชื่อพลอยค่ะ
ครับผม
อยู่ปห้าค่ะ ตอนนี้อายุสิบหกปีแล้วค่ะ
ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก
ตอนนี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ เป็นตัวแทนห้าคน
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพื่อทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็เพื่อโรงเรียนแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะได้ช่วยโรงเรียนให้แบบ
ครับ
ดีขึ้น
พัฒนาแล้วก็ดีขึ้นเลยค่ะ
ดีขึ้น เออ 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 หลังจากที่ทำภารกิจช่วยโรงเรียนมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็คุณครูเห็นนะ ได้ยินข่าวว่านิสัยใส่นักกีฬา
ใช่ สายนักกีฬาไปแข่งมาหลายโรงเรียนแล้วค่ะ ไปได้แชมป์มาด้วย
เออ เล่นอะไรครับเนี่ย
เล่นปิงปองค่ะ
ปิงปอง อืม ทำไมถึงเลือกเล่นปิงปองครับ
ชอบค่ะ
ชอบเลย เอ
<chuckles> ชอบค่ะ
อ เออ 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 ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรู้จักน้องพลอยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไหม
อยู่กับแม่กับพี่สาวค่ะ
อยู่กับคุณแม่กับพี่สาว
ค่ะ
ครับ อ๋อ วันเนี้ยเราอยากจะรู้จักน้องพลอยมากขึ้นเนาะ ลองเล่าให้เพื่อนๆฟัง ให้ลุงฟังนิดนึงว่าอาจจะแชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมา เรื่องที่มีความสุขมากที่สุดนะครับ ตอนนี้เคยมีความสุขมากที่สุดเวลาเรานึกขึ้นนะ เรื่องอะไร
น่าจะวาดรูปค่ะ
วาดรูป
ค่ะ
อ๋อ
วาดรูปแล้วก็เล่นกีฬา
อืม
ฟังเพลงไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าวาดรูปก็ได้ด้วย กีฬาก็ได้ด้วย โอ้โห ครบเครื่องเลยครับ
ตอนนี้ความสามารถเยอะค่ะ
ครบเครื่องเลยนะครับคุณครู
<chuckles>
ช่วยโรงเรียนด้วย ทำจิตอาสาด้วย อะไรในมุมที่เศร้าสร้อยบ้าง
มีค่ะ
เรื่องที่เสียใจมีไหม
<coughs> มีค่ะ
มากที่สุดในชีวิตสักเรื่องหนึ่ง ไหนลองเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ไม่อยากให้แบบแม่บังคับให้ออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานตอนอายุไม่ถึงอะค่ะ อยากให้เรียนจบถึงมสามก็ได้ค่ะ
อืม หมายความว่าณตอนเนี้ย อ่า น้องพลอยอยู่ชั้น
ป
ป
ปห้าค่ะ
ปห้า ก็มีโอกาสเรียนอีกแค่หนึ่งปีก็คือจบปหก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแพลนเนี่ย คือทางคุณแม่อยากให้
หนูไปทำงานค่ะ
ไปทำงานแล้ว ก็จะหมดโอกาสเรียนต่อ
ใช่ค่ะ หนูก็แบบบอกแม่บอกแม่ว่าแบบอย่าให้เรียนจบก่อน
อืมอยากอย่างน้อยก็อยากจะถึงมสาม
ยังยังไม่อยากทำงาน ใช่ค่ะ
อืม ถ้ามีโอกาสได้เรียนมากกว่านั้นก็
จะทำให้เต็มที่ค่ะ
อยากอยากจะเรียน อืม นี่แหละครับ สาเหตุที่เรามาทำเรื่องนี้กัน เนาะ ความสุขหลายคนมีต่างกัน แต่สำหรับน้องพลอย ก็คืออันเนี้ย เป็นเรื่องที่กังวลใจอยู่ทุกวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่รู้สึกเสียใจแหละ เวลานึกถึงทุกครั้งว่าเราจะไม่ได้เรียนต่อ
ใช่
เนาะ ครับ เรามาทำกองทุนนี้ครับคุณครู แล้วก็จะถ้าทำได้เราก็จะตามไปโรงเรียนระดับต่อไป เพราะว่าที่โรงเรียนมีถึงป หก นะครับ ถ้าเกิดเราตามไปที่โรงเรียนระดับมัธยมต่อได้ เราก็จะตามไป support ต่อนะครับสนับสนุนต่อ
ค่ะ
เราจะตีค่าความดีและจิตอาสาให้เป็นโอกาสของชีวิตให้ได้ แล้วก็ขอให้ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับ โตขึ้นหลังจากนี้ถ้าสมมติเรามีโอกาสนะ เราอยากมีความฝันไหมครับว่าอยากเป็นอาชีพอะไรอะไรอย่างนี้ครับ
อยากเป็นอาชีพคุณครูค่ะ
อยากเป็นคุณครู อ๋อ นี่แหละครับคุณครูจิตอาสามานั่งอยู่ข้างๆแล้วครับ <laughs> การจะเป็นคุณครูได้อย่างไร ต้องมีพื้นฐานอย่างไร ต้องต้องเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องถามคุณครูว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ก็สำคัญมาก ถ้ามีคนคอยแนะนำเรา
ค่ะ
เนาะเราก็จะเข้าใจว่าเราต้องทำอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อจากนั้นต้องการกำลังใจไหมครับ
ต้องการมากเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็ฝากส่งกำลังใจให้น้องพลอยด้วยนะครับ ภารกิจยังอีกยาวไกลเลย
ค่ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันในภารกิจนะครับ